ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับใกล้จะถึง 20,000 ซับแล้วนะครับฝากทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับวันนี้เอารถมารีวิวนะครับคันนี้เป็น Toyota revo 2.8 J-plus นะครับ ปี 2017 นะครับรถเจ้าของเดียวออกป้ายแดงนะครับ รถน็อตเดิมทั้งคันครับเดิมทั้งคันไม่เคยเฉี่ยวชนครับ มาเรามาดูในส่วนของภายนอกกันก่อนนะฮะ รถสีเงินเดิมจากโรงงานครับ 2.8 J-plus นะครับกระจังหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ จะมีโครเมียมนะครับสลับกับเมทัลลิกนะครับ ไฟหน้าเดิมจากโรงงานครับ สติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานนะครับ Hilux ก็จะเห็นว่าจะมีสัญลักษณ์ 2.8 นะฮะ รถค่อนข้างจะเดิมสวยเลยนะฮะแล้วก็ใช้น้อยนะครับคันนี้ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับว่าไมล์รถอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ด้านหลังสวยครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหมดครับรถไม่เคยเฉี่ยวชนนะครับรถเดิมทั้งคันนะ คันนี้มีกันชนหลังมาให้ด้วยนะครับ เชสซีสวยเดิมครับกิ๊บกิ๊บเลยนะฮะ รถเจ้าของเดียวนะครับเชสซีสวยกิ๊บกิ๊บเลย นะฮะ สีบรอนซ์เงินเป็นสียอดนิยมอยู่แล้วนะครับสำหรับ 2.8 ตัวนี้เนาะนะครับ 2.8 2.4 ต่างกันนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีในส่วนของตัวมือจับมือเปิดประตูเนาะถ้า 2.4 จะเป็นสีดำนะครับอันนี้เป็นสีโครเมียมนะครับ และกระจกหูช้างนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกครบหมดครับ รถค่อนข้างจะสวยเลยนะฮะ คันนี้ มาดู ในส่วนของกระบะรถกันนะครับ จะเห็นได้ว่าทั้งเม็ดอาร์คและตะเข็บเดิมหมดนะครับอยู่ครบหมดนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บคันนี้รถไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะครับเดิมเป็นรถป้ายฟ้านะครับ เป็นรถบรรทุกคนนะครับจากบ้านลูกค้าไปโรงงานเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ไม่เคยบรรทุกหนักเลยเราก็วิ่งระยะสั้นนะครับ เห็นไหมฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์ค กระบะท้ายนะครับอยู่ครบหมดนะเห็นไหม นะฮะ ปียางคันนี้นะครับรถปี 2017 ยางก็ปี 2017 นะครับสัปดาห์ที่25 2017 รถคันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนยางเลยนะครับซึ่งบ่งบอกได้ว่ายางเก่าครับเอ้ยไม่ใช่นะฮะบ่งบอกได้ว่ารถคันนี้ใช้น้อยจริงๆครับ รถเจ้าของเดียวเจ้าของแรกนะครับ รถสวยมาก คันนี้มาดูในส่วนของภายในกัน คันนี้มาพร้อมกับนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับหูช้างปรับไฟฟ้านะครับและ พับกระจกไฟฟ้านะครับ ท็อปสุดของลายตัวนี้ละ 2.8 ตัวนี้นะครับท็อปสุดเลยนะฮะ แผงบังแดดเดิมจากโรงงานครับคันนี้นะครับไมล์ แค่ 64,687 กิโลเท่านั้นนะฮะรถใหม่มากๆนะครับ กุญแจมีให้แบบนี้เลยนะ3ดอกแบบนี้นะครับนี่ กุญแจนะครับบาร์โค้ดกุญแจยังอยู่ครบหมดเลยนะ ใครหาอยู่อย่างที่ผมบอกนะครับ คันนี้ จบแน่นอนครับเห็นไหมฮะ 2.8 ต่างจาก 2.4 อย่างไร รูปโฉมไม่ต่างกันนะครับต่างที่ออปชันเนาะ คันนี้มี Airbag 3 ใบเหมือนกันนะครับ1 2 และ Airbag หัวเข่าครับเห็นไหมฮะ3 ใบนะครับบางคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่า Toyota revo ตัวเองมี Airbag ที่หัวเข่าด้วยนะฮะมีครบหมดนะ และที่สำคัญนะครับ 2.4 กับ 2.8 ที่แตกต่างกันคือ เบาะครับ ตัว 2.8 จะเป็นเบาะแยกแบบนี้แล้วเป็นกำมะหยี่นะฮะ แยกอิสระซ้ายขวานะครับเพื่อความสะดวกสบายในการโดยสารเนาะ นะครับและจะมีปุ่มนะครับ Eco Mode กับ Power Mode ครับ ไว้สำหรับการขับขี่ใช้งานจริงนะฮะ แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลเลยนะฮะ ด้านหลังเบาะนะครับ เครื่องมือแม่แรงครบหมดนะครับ ถ้าเป็น Toyota revo นะครับแม่แรงเขาจะอยู่ทางนี้นะครับในส่วนของเครื่องมือจะอยู่ทางด้านซ้าย ของผู้โดยสารนะฮะหลังเบาะนะ โอเค ความสะดวกนะครับที่ใส่ของนะครับ1ช่อง2ช่องนะครับ3ช่องแล้วก็ตัวนู้น4ช่องนะแล้วก็มีตรงแผงประตูอีกนะเพียงพอครับ เครื่องเสียงนะครับเครื่องเล่นนะครับตัวนี้ใช้ได้หมดนะครับ วิทยุ CD MP3 นะครับ AUX USB และ คันนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับทั้ง iOS และ Android นะฮะ โอเค เราไปดูในส่วนของด้านซ้ายกัน แผงประตูเดิมจากโรงงานนะครับกระจกไฟฟ้านะ ครบหมดนะครับ เบาะกำมะหยี่ทั้งซ้ายขวาครับ โอเคเลยนะ ที่เก็บของนะครับ ใช้ได้เลยนะ ของกระจุกกระจิกเก็บได้นะครับ2ตำแหน่ง1ตำแหน่ง2ตำแหน่งแล้วก็ ตรงในส่วนของคอนโซลกลางแล้วก็จะมีตรงในส่วนของหน้าหัวเกียร์อีก1ตำแหน่งนะฮะ แล้วก็มีไฟแผนที่นะครับซ้ายขวาเนาะตอนเปิดแล้วก็มีกล่องเก็บ แว่นตานะฮะครบหมดนะ รถน็อตเดิมทั้งคันนะครับ อันนี้น็อตแก้มนะ การันตีว่ารถน็อตเดิมทั้งคันนะครับ ภาษีนะครับ ตอนนี้ เดือนมีนานะครับ ปี 2566 ภาษีหมด 11 ตุลา 2566 นะครับ หมดค่อนข้างจะปลายปีนะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องนะครับ ถ้าดูจากฝาครอบเครื่องเนี่ย ไม่มีอะไรต่างจาก 2.4 เลยนะ เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ สีฝาลักษณะฝาเหมือนเป๊ะเลยนะฮะ ถ้าเบื้องต้นก็ดูจากรหัสเพจก็ได้ครับ จะมีบอกอยู่นะฮะว่า 1GD นะฮะ แล้วก็จะมี CC บอกอยู่นะครับ 2,755 cc นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือ 2.8 นั่นแหละฮะ นะครับ ปีนะครับ 2017 นะฮะ แท้ๆเลยนะฮะ มาเรามาไล่ดูน็อตกันเนาะ น็อตฝากระโปรงนะครับ เดิมไม่เคยไขนะครับ LR อยู่ครบหมดนะ เราจะเห็น L นะ เห็นไหมฮะ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ คานเดิมหมดนะครับ รถน็อตเดิมทั้งคันนะครับ LR อยู่ครบหมดนะครับ หม้อน้ำเดิมตั้งแต่ป้ายแดงครับ R นะฮะ เห็นไหมครับ LR อยู่ครบหมด ตะเข็บครบหมดครับ น็อตฝาไม่เคยไขนะครับ ฝากระโปรง Toyota แท้ๆจากโรงงานครับ R นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ ครบหมดครับ เดิมนะครับ ไม่มีเฉียวชนนะฮะ และคันนี้ใช้น้อยมาก ไมล์น้อยนะครับ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานครบๆเลยนะฮะ มา เรามาฟังเสียงเครื่องพร้อมๆกัน ว่า 2.8 เสียงเครื่องจะเป็นอย่างไร โอเค สตาร์ทนะ เดี๋ยวผมปิดประตูให้ฟังนะ เสียงเครื่องคือ เงียบมากครับ แล้วก็เดินเรียบนะครับ ด้วยความที่ การใช้งานค่อนข้างจะน้อยด้วยนะครับ แต่ว่า Toyota นะครับ ผมไม่ค่อยกังวลนะ Toyota ค่อนข้างจะเป็นรถที่คงทนมากๆอยู่แล้วนะครับ แอร์นะครับ ก็มีในส่วนของการปรับนะครับ ปรับส่องหน้าแล้วก็ลงเท้านะครับ ขึ้นกระจกหน้านะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ขับ ไปแล้วมีหมอกขึ้นนะครับ ก็หรือว่ามีไอขึ้นกระจกนะครับ ก็สามารถเป่าได้นะ ตรงนี้ในส่วนของตรงนี้เป็นการปรับนะครับ ให้อากาศนะครับในรถนะครับ ไหลเวียนในรถหรือไหลเวียนนอกรถนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ในส่วนของ อุณหภูมิเนาะ ปรับเอาตามใจชอบเลยครับ พับกระจกนะครับ กดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ กดพับกระจกให้ได้ชมกันนะโอเค นี่นะครับ ปรับพับกระจกได้ทั้งซ้ายและขวานะฮะ เห็นไหมฮะใช้งานได้หมดนะครับ และ เห็นไหมครับ อันนี้ผมปรับกระจกอยู่นะเห็นไหม เห็นไหมฮะอันนี้ผมไม่ได้ยกมือถือนะครับ อันนี้คือการปรับกระจกอยู่นะ ปรับได้พับได้ครบหมดครับทางนี้ด้านขวานะดูนะครับ เห็นไหมฮะ ดูสังเกตจากต้นมะพร้าวข้างหลังก็ได้ครับว่ามันโยกเนาะ ทุกระบบใช้งานได้หมดนะครับ อันนี้เป็น center lock นะครับ แล้วก็อันนี้ตัวนี้ล็อกกระจกเนาะ เสียงเครื่อง 2.8 จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดินเรียบเงียบแบบนี้นะฮะ เรามาดูไอกันนะครับ รถ ไม่มีไอนะครับ ไม่มีควันออกจากนะครับ ตัววัดน้ำมันเครื่องนะ รถใหม่มากนะครับ ท่านใดที่หาอยู่ผมอยากให้ได้คันนี้ไปนะ รถทุกคันที่ผมคัดเข้ามาเนี่ยนะครับ เป็นสภาพค่อนข้างจะสวยเดิมนะครับ ทุกจุดนะฮะ คันนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาชมเข้ามาดูรถได้ที่ประมวลออโต้นะครับ อยู่ในตำบลทับสะแกอำเภอทับสะแก จังหวัดประจวบนะครับ หรือสนใจติดต่อนะครับ 065-697-4478 นะครับ ฝากแฟนเพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับ ประมวลออโต้ทับสะแกครับ แค่พิมพ์ค้นหาใน Google ก็ได้ครับว่าประมวลออโต้เป็นภาษาไทยนะครับ กดเข้าไปรบกวนกดติดตามไว้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอารถอะไรมารีวิวอีกนะครับ โปรดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ